สวัสดีครับทุกท่าน ข่าวริมคลองว่าด้วย ต้นข้าวสุปรียาธิดาลูกทุ่งสาวดาวรุ่งและขวัญใจมหาชน งานแสดงเมื่อคืนนี้โอ่งแตกเรียบร้อย ราชบุรีสองงาน ต้นข้าวสุปรียา เยาวชนผู้มีความสามารถโดดเด่นในวงการเพลงลูกทุ่งกำลังก้าวสู่จุดสูงสุดของการเป็นศิลปินขวัญใจมหาชน ด้วยวัยเพียง สิบสาม ปี ข้อมูลล่าสุดระบุถึงความสำเร็จอย่างท่วมท้น จากการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรี ซึ่งได้รับความนิยมจนเกิดปรากฏการณ์วัดแตก และการต้อนรับอย่างล้นหลามจากกลุ่มแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกช่วงวัย โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนระดับมัธยมศึกษา ก้าวสำคัญที่ยืนยันความสำเร็จในระดับชาติ คือการได้รับเชิญไปบันทึกเทปรายการ Today Show โดยไตรภพลิมปพัฒน์ณสตูดิโอกันตนา ในด้านผลงานเพลง มีการเตรียมเปิดตัวผลงานใหม่ สาม เพลง ภายใต้การประพันธ์ของอาจารย์เพ็ญชูโต ซึ่งเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยว และโชว์ศักยภาพทางเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ แม้จะมีความท้าทายด้านการก่อกวนผ่านสื่อสังคมออนไลน์และหน้าเวทีการแสดง แต่ทีมงานได้ดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อคุ้มครองศิลปินอย่างเคร่งครัด ต้นข้าวสุปรียา มีกำหนดการบันทึกเทปรายการ Today Show ของต๋อยไตรภพลิมปพัฒน์ซึ่งถือเป็นบุคคลระดับตำนานในวงการสื่อบันเทิงไทย รายละเอียดมีดังนี้ สถานที่ สตูดิโอกันตนา บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี กำหนดการวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป การมีส่วนร่วมของแฟนเพลง ทางรายการอนุญาตให้แฟนคลับเข้าชมบรรยากาศการถ่ายทำภายในสตูดิโอได้ แต่ไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทอดสดหรือไลฟ์เนื่องจากเป็นรายการบันทึกเทปที่ต้องรอการออกอากาศอย่างเป็นทางการ จากการปฏิบัติงานในช่วงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศิลปินมีภารกิจถึง สาม งานในวันเดียว ซึ่งสะท้อนถึงพลังศรัทธาและความนิยมในตัวศิลปินอย่างสูงสุด โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากคณะครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานศึกษาเดียวกับศิลปิน สร้างกระแสความนิยมในกลุ่มเยาวชนอย่างรุนแรง วัดดอนตูม มีมหาชนเฝ้ารอรับและขอถ่ายรูปจำนวนมาก จนการเคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก สนามร่อจังหวัดราชบุรี ร่วมแสดงกับสอนสุพรรณโชว์ ซึ่งได้รับฉายาว่าโอ่งแตก เนื่องจากจำนวนผู้เข้าชมที่ล้นหลาม อาจารย์เพ็ญชูโต ผู้ประพันธ์เพลง และลุงเฉาก๊วย แมวมองผู้ค้นพบศิลปินตั้งแต่วัยเยาว์ประมาณ สามถึงห้า ปี กำลังเตรียมเปิดตัวผลงานใหม่ สาม เพลงที่มีความโดดเด่นดังนี้ ชื่อเพลง รายละเอียดและจุดเด่น สวรรค์เมืองกาญจน์ เพลงส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี มีจังหวะที่เหมาะสำหรับการเปิดตัวบนเวที เข้ากับร่องเสียงและลูกเอื้อนขั้นมหัศจรรย์ของศิลปิน น้องยังห่วงนา หนึ่งในผลงานที่เน้นความไพเราะและเอกลักษณ์ของเสียงร้อง เพลงใหม่ ลำดับที่ สาม อยู่ในระหว่างการเตรียมการ คาดว่าจะได้รับความนิยมสูงเช่นกัน ความรับรักทางใจของศิลปิน แม่ทองและพ่อแดง สุพรรณบุรี แฟนคลับพันธุ์แท้ที่ติดตามการแสดงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นงานเช้าหรือเย็น กลุ่มผู้สนับสนุนหลัก พ่อเลิศ แม่ปู ประจวบคีรีขันธ์ กำนันสุรพงษ์แม่ฝน พ่อวิชัย ผู้สนับสนุนไมโครโฟน ผู้ใหญ่วิชา ชลบุรี และกลุ่มแฟนคลับ สามวอ ทีมงานเบื้องหลัง ครูโอ ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายและครูที่ปรึกษาที่ดูแลใกล้ชิด ครูนิว ผู้ดูแลจัดการและดำเนินการด้านกฎหมาย แม่ไอซ์และยา ครอบครัวที่ให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างศิลปิน ปัจจุบันพบปัญหาเกี่ยวกับตัวป่วน หรือผู้ที่สร้างความวุ่นวายทั้งในโลกโซเชียลและบริเวณหน้าเวทีการแสดง ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และการทำงาน โดยมีรายละเอียดการจัดการดังนี้ หนึ่ง การแจ้งความดำเนินคดี ครูนิวได้ดำเนินการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สอง สถานะทางกฎหมาย อยู่ในขั้นตอนของทีมงานและกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อสืบหาตัวตนของผู้กระทำผิด และดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป สาม การสื่อสาร จะมีการแจ้งความคืบหน้าให้แฟนเพลงทราบเมื่อมีข้อมูลที่ชัดเจน เพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อมูล ต้นข้าวสุปรียาไม่เพียงแต่เป็นศิลปินที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงระดับอัจฉริยะ ด้วยลูกเล่นและลูกเลื้อนที่เป็นธรรมชาติ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกตัญญูและการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน การได้รับโอกาสเข้าสู่รายการ Today Show และการมีเพลงที่ส่งเสริมเอกลักษณ์ท้องถิ่น อย่างสวรรค์เมืองกาญจน์ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมให้เธอ ก้าวขึ้นเป็นศิลปินระดับแถวหน้าของประเทศไทยอย่างมั่นคง โดยมีการสนับสนุนที่เข้มแข็งทั้งจากครอบครัว ทีมงาน และฐานแฟนคลับที่กว้างขวางทั่วประเทศ ข่าวริมคลอง